สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่นไฮบริด
เรื่องการโทรแล้วขับนะฮะใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเนี่ยอันตรายต้องออกกฎหมายห้ามกันนะครับเพราะว่านอกจากตัวเองจะเดือดร้อนแล้วชาวบ้านก็จะเดือดร้อนไปด้วยแต่ว่าปัจจุบันนะน้องนิ้นมีอันตรายกว่าโทรแล้วขับอีก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นี่คือแชทแล้วขับ
เออ เห็นหลายคนเลย
ขับไปจิ้มไปแชทไปก้มไปเงยไป
ค่ะ อืม
นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดที่องค์การด้านความปลอดภัยบนถนนหลวงของสหรัฐอเมริกาต้องทำคลิปออกมารณรงค์เลยนะฮะเพราะว่าไปสำรวจสถิติแล้วพบว่านี่เป็นสาเหตุที่วัยรุ่นเสียชีวิตมากเลยนะครับสำหรับการแชทแล้วขับเดี๋ยวลองไปดูคลิปของทางสหรัฐเขาก่อนนะฮะ
How many letters?
Five letters.
Just think about what am I doing right now?
Smile.
<laughs>
Smile?
Uh-huh.
This is so easy.
นี่นะฮะแค่เสี้ยววินาทีแค่เหลือบสายตาไปมอง
How many letters?
อืม ค่ะ
ยังไม่ทันเอามือเอานิ้วไปจิ้มแชทเลยนะ
ค่ะ
แค่เอี้ยวเนี่ยนะฮะ เหลือบสายตาไปมองนิดเดียวนะครับอันตรายมากนะฮะตึ้งดึงมา
อืมทำให้เสียสมาธิไง
ตึ้งดึง มันอดไม่ได้
ค่ะ
ขอดูซะหน่อยใครไลน์มา
อืม
ใครทักมานะครับ องค์การด้านความปลอดภัยทางจราจรบนทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐทำคลิปนี้ขึ้นมารณรงค์นะครับหลังจาก ไปสำรวจสถิติในนิวยอร์กพบว่าการแชทขณะขับรถเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นของสหรัฐเสียชีวิตเสียชีวิตมากกว่าเมาแล้วขับซะอีกเพราะว่าพบว่าวัยรุ่นเสียชีวิตจากการแชทขณะขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุไปถึง สามพัน คนในแต่ละปี เมาแล้วขับเนี่ย สองพันแปดร้อย คนน้องนิ้น
ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะแล้วบ้านเราปัจจุบันนี้ มีตัว standee มา
อืม
รู้จักกันไหมฮะตัว standee เป็นตัวลักษณะเป็นคลิปที่จะไปติดเอาไว้ที่พวงมาลัยรถยนต์
เป็นยังไงคะ? อืม
นะอยู่ด้านบนสุดนะครับแล้วท่านก็เอาโทรศัพท์มือถือ วางเข้าไปนะฮะหรือจะไปวางตรงไหนก็ได้ไปดูดกับคอนโซลรถหรือว่ากระจกรถยนต์ก็แล้วแต่ ใครแชทมาใครทักมา ก็ทีนี้ก็จิ้มไปสิ
จะได้จิ้มสะดวกขึ้น
เออขับไปจิ้มไปก้มไปเงยไปโทรศัพท์ขณะขับรถเนี่ยยังหยิบโทรศัพท์มายก
อา
กับหูนะฮะแล้วก็มองไปอันนี้ยังมันก็อันตรายแหละแต่ว่าแชทนี่หนักกว่าเพราะว่าสายตาไม่ได้มองที่
ค่ะ อืม ค่ะ
กระจกด้านหน้ารถเลยนะฮะ เรื่องนี้ผิดกฎหมายจราจรนะครับโดยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งท่านดูแลงานด้านการจราจรนะครับบอกว่าขณะนี้ มีคนเอาอุปกรณ์ติดตั้งมือถือหรือที่เรียกว่า standee มาติดยึดที่พวงมาลัยรถยนต์หรือว่าที่รถยนต์เพื่อวางโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ไปแชท
ค่ะ
ไปจิ้มไปแชทไปดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถือว่ามีความผิดแม้ว่าตามกฎหมายนะครับกฎหมายจราจรมาตรา สี่สิบสาม พรบจราจรนะครับระบุว่าห้ามมิให้ผู้ขับรถใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถเว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยมีอุปกรณ์เสริมสำหรับสนทนาหรือว่า small talk โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับโทรศัพท์เท่านั้น คนที่ใช้ standee ก็เลยบอกว่าเอานี่ฉันก็ไม่ได้จับโทรศัพท์
อา
ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเลยนะเพียงแต่ว่าเอานิ้วไปจิ้มจิ้ม
ค่ะ อืม
อันนี้ผิดนะฮะมีโทษปรับ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ
ตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะซึ่งดูจากอัตราโทษแล้วเนี่ยมันก็เป็นโทษที่ต่ำนะเราแต่เราก็คงจะต้องมีการปฏิบัตินะฮะแล้วก็มีการเข้มงวดกวดขันเรื่องของการขับเนี่ยสมาธิไปจดจ่ออยู่กับ โทรศัพท์มือถือนะฮะแล้วก็ในการขับรถเวลารถออกตัวเนี่ยฮะก็ยังแชทยังไม่เสร็จก็รอให้แชทให้เสร็จก่อนถึงจะออกรถเนี่ยก็เลยทำให้การขับเคลื่อนของรถเนี่ยมันช้านะฮะก็ทำให้การจราจรเนี่ยหยุดชะงักนะฮะแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของ การจราจรที่ต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะเพราะว่าเวลา เกิด แชทกันแล้วก็ติดลมนะฮะแล้วก็จะต้องรีบรีบเร่งในการที่จะออกรถเนี่ยฮะก็อาจจะเกิดสติสตังไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ
ก็เตือนกันไว้นะครับอันตรายนะฮะแล้วก็มัน แหมมันมันระบาดไปทั่วนะ
ค่ะ
นี่น้องนิ้นก็เจอแชทระหว่างเรียนใช่ไหม
เออ ถูกต้อง
ถึงขั้นต้องยึดโทรศัพท์นักศึกษาเลยเหรอ
ต้องยึดโทรศัพท์เลย เช็กชื่อแล้วยึดโทรศัพท์มาไว้เลย
โอ้โหนี่ลูกศิษย์อาจารย์นิ้นบอกโอ้โหอาจารย์
โหดมาก
แต่อาจารย์บอกถ้าอาจารย์ไม่ยึดมาอาจารย์ก็สอนแล้วน้องก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ เพราะว่าไม่มีสมาธิไงคะ โดยเฉพาะการขับรถก็เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ทำให้เราเสียสมาธิขณะขับรถ อันตรายต่อตัวเอง อันตรายต่อคนอื่นด้วย
อืม ครับ
นะคะ ไปดูคลิป เอ่อ ขณะขับรถแล้วน่ากลัวแล้ว มีอีกคลิปหนึ่งเป็นสองหญิงสาวนะคะ
อ่า ฮะ
ถูกรถไฟเนี่ยกำลังจะวิ่งทับนะคะ สองคนพยายามจะวิ่งหนี
อืม
แต่ว่ารอดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคลิปนะคะที่รถไฟวิ่งมานะคะ บนสะพานรถไฟข้ามทะเลสาบค่ะ ปรากฏว่าบนเส้นทางรถไฟนี้นะคะ มีสองสาวเดินอยู่บนทางรถไฟค่ะ จู่ๆรถไฟแล่นมานะคะ สองสาวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ พยายามที่จะวิ่งหนีค่ะ ก็เนี่ยนะคะ
เป็นทะเลสาบที่เขา ไม่ให้เข้าไปในทางรถไฟแบบนี้
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
แต่แอบเข้าไปกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นที่รัฐอินเดียนานะคะ ที่ใกล้เมืองบลูมิงตันที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็สองสาวนี้ก็ลักลอบเข้าไปนะคะ ที่ทางรถไฟแห่งนี้นะคะ แล้วก็เดินอยู่บนทางรถไฟ ทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีพื้นที่ด้านข้างสำหรับเดิน แล้วก็ไม่มีราวจับด้านข้างด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นรถไฟมาก็ไม่รู้จะหนีไปไหนนะคะ สองคนพอรถไฟมาก็พยายามที่จะวิ่งหนีนะคะ
ดูจังหวะนี้นะฮะนี่คือจังหวะที่รถไฟพยายามเบรกแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทับร่างของทั้งสองคนไป
ค่ะ ค่ะ
คนที่เขาดูอยู่ในจุดที่เขามองสำรวจเส้นทางรถไฟเนี่ยเขาก็คิดอยู่ในใจว่าจะรอดหรือเปล่า
เออบอกว่าไม่น่าจะรอดแน่นะคะ
เออ
จึงพยายามที่จะแจ้งตำรวจ แต่พอรถไฟผ่านไปมองย้อนกลับไปข้างหลังค่ะ ปรากฏว่าสองสาวนี้ลุกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็รอดชีวิตปาฏิหาริย์
ครับ โอ้โห
อ่า
ผู้ควบคุมรถไฟบอกว่าเห็นหญิงทั้งสองคนแล้วก็รีบเปิดระบบเบรกอัตโนมัติแล้วนะฮะเปิดเบรกอัตโนมัติแล้วนะครับแต่ว่ารถก็หยุดไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักและความเร็วของมันยังมีอยู่
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะ
ก็อันตรายนะคะ
ครับอืมอ่ะนะฮะเรามาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับนโยบายหลักของคอสอชออีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดระเบียบการค้าการขายต่างๆแล้วก็ห้ามไปรับสวย
ค่ะ
ห้ามมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลคนมีสีต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับทางตำรวจกับทหารได้จับกุมตัวทหารยศพลตรีนายหนึ่งนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิประจำสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมด้วยจับกุมพร้อมกับ พลเรือนอีกสี่คนนำตัวมาสอบสวนที่กองปราบปรามนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการค้าขายย่านพัฒพงศ์ในกรุงเทพบอกว่ามีกลุ่มคนมาแอบอ้างเป็นทหารแล้วมาเรียกเก็บค่าคุ้มครอง เจ้าหน้าที่เขาเลยซ้อนแผนเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะด้วยการไป
ค่ะ
ปลอมตัวเป็นพ่อค้าอยู่ในแผงค้าแผงขายแถวนั้นนะครับแล้วก็ถูกกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้นี่นะฮะตามภาพนิ่งเป็นหลักฐาน เรียกให้นำเงินมาจ่ายที่โรงแรมตะวันนา พอถึงเวลานัดหมายก็จะเอาเงินมาจ่ายก็เจอนายทหารยศพลตรีคนนี้กับพลเรือนสี่คนมารอรับเงินด้วยตัวเอง ตำรวจกับทหารเขาเลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแล้วก็ควบคุมตัวมาที่กองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีนะครับอย่างไรก็ตามทางนายทหารยศพลตรีคนนี้ปฏิเสธนะฮะโดยยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ค้าผู้ขายย่านพัฒพงศ์นะครับ โดยบอกว่าที่ไปในพื้นที่เนี่ย ไปตรวจสอบไปหาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มมาเฟียผู้มีอิทธิพลที่เรียกรับผลประโยชน์แถวนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ไปเรียกรับผลประโยชน์นะครับ ซึ่งทาง รองผู้การกองปราบปรามนะครับพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลนะฮะบอกว่าเบื้องต้น แม้ว่าทาง พลตรีคนนี้จะปฏิเสธนะครับแต่ว่าทหารรัฐธรรมนูญก็ควบคุมตัวไปสอบสวนนะครับส่วนพลเรือนสี่คนกองปราบปรามควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีครับ
ก็มีหนึ่งในนั้นก็มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะ ชั้นยศพลตรีนะครับมาด้วย ในส่วนของพลเรือนก็ทางทหารมีแจ้งว่าให้มากักตัวที่กองปราบนะครับส่วนในพลทหารทางเจ้าที่ฝ่ายทหารจะรับไปควบคุมในพื้นที่ของทหารอีกทางหนึ่งนะครับหลังนี้หลังจากเมื่อครบเจ็ดวันแล้วเนี่ย ทางฝ่ายทหารก็จะใช้ดุลพินิจว่า ข้อมูลหรือพฤติการของผู้ที่มีการต้องสงสัยทั้งห้าคนเนี่ย ผิดกฎหมายหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามีมูลเรื่องผิดกฎหมายก็จะมากล่าวโทษร้องทุกข์เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับพนักงานสอบสวนกองปราบต่อไปครับดังนั้นในชั้นนี้เป็นเพียงกักตัวในอำนาจของตามพรบอัยการศึกเจ็ดวันนะครับส่วนการกล่าวโทษในเรื่องของการเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินอันมิชอบเนี่ยก็จะดำเนินการอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ก็นโยบายหลักของหัวหน้าคณะคสชเลยนะฮะห้ามกลุ่มผู้มีอิทธิพลคนมีสีไปเรียกรับสวยไปขูดรีดจากชาวบ้านนะครับก็ต้องดูว่าจะยืนยันข้อเท็จจริงกันได้อย่างไรนะฮะสำหรับกรณีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูถนนทั้งสายนะคะเป็นอัญมณีทั้งสายเลย
อ่า
นะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีหน่วยงานพยายามที่จะไปพัฒนาม่อนหินล้านปีที่จังหวัดแพร่นะคะแล้วก็ไปพบอัญมณีแต่ปรากฏว่าช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยทำให้เห็นอัญมณีเนี่ยชัดเจนมากขึ้นแล้ววันนี้นะคะก็นักวิจัยนักวิชาการก็ไปร่วมการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเขาไปขุดเจอพลอยที่เนี่ยเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะก็เลยมีนักวิจัยแล้วก็นักวิชาการด้านอัญมณีนะคะเดินทางไปพิสูจน์ม่อนหินล้านปีที่จังหวัดแพร่นะคะ
ครับ
ก็ต้องตะลึงเลยเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าถนนทั้งสายเต็มไปด้วยอัญมณีนะคะแต่ก็มีนักแสวงโชคแบบนี้แหละค่ะก็มีทั้งชาวบ้านมีนักเรียนนะคะแล้วก็ยังมีคณะจากสถาบันต่างๆเนี่ยไปพิสูจน์สถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะว่ามีพลอยอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่านักวิจัยไปถึงค่ะบอกว่าตกตะลึงเลยเพราะว่าถนนเนี่ยห่างจากม่อนหินล้านปีไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบว่าทางเส้นนะคะมีอัญมณีเต็มไปหมดทุกตารางนิ้ว
ฝนตกลงมาด้วยนะฮะก็คงจะชะดินออกไปนะครับแล้วก็เห็นง่ายขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก่อนนั้นนี้เขากำลังจะมีการพัฒนาพื้นที่จะสร้างบันไดขึ้นม่อนหินล้านปี
ค่ะ อืม
ก็จ้างชาวบ้านมามาขุดมาทำบันได
ค่ะ
ขุดไปขุดมาก็เจอเนี่ยพลอยสีต่างๆนะฮะแล้วก็พิสูจน์กันไปแล้วว่าเป็นพลอยจริงนะฮะล้ำค่าจริง
อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้นักวิทยาศาสตร์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติมกัน
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็คนที่เชี่ยวชาญด้านอัญมณีอีกกว่าสิบประเทศจะเดินทางมาพิสูจน์สถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของนักวิจัยดูค่ะ
อืม ครับ อืม
ได้เข้ามาพื้นที่ได้มาสำรวจในครั้งแรกเราพบ ลักษณะของเศษผลึกของไพลินสีน้ำเงินไพลินนะครับหรือว่าเรียกว่า blue sapphire ของพื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นผลึกขนาดเล็กแล้วก็อุดมไปด้วยนิลนะครับหรือสปิเนลเต็มพื้นที่ตรงบริเวณนี้ไปหมดจากที่เราเดินสำรวจกันพบว่าทุกตารางเมตรหรือตารางนิ้วพบอัญมณีตลอดทาง
Blue Sapphire หรือว่าไพลินของจังหวัดแพร่นะคะ ลักษณะเด่นเฉพาะก็เลยก็จะเป็นพลอยสีน้ำเงินเข้มเหมือนสีเสื้อหม้อห้อมค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมาก แล้วก็ที่พบก็จะมีทั้งขนาดเล็กมากๆ
ค่ะนอกจากนี้นะคะตอนที่ไปกันนะคะก็มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลด้วยเนื่องจากว่าเป็นชาวจังหวัดแพร่
อืม
นะคะก็เลยไปดูพื้นที่นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าพยายามที่อยากจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยด้านอัญมณีเพราะว่าจะเป็นแห่งเดียวในโลกนะคะที่พบแหล่งกำเนิดพลอยที่สมบูรณ์แบบนี้
อ่า
ค่ะ
ครับ อ่ะมาดูข่าวอะไรที่เป็นความหวัง
ค่ะ
สำหรับวันอีกสองวันข้างหน้านี้นะฮะใกล้จะถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า
มี รอยพญานาค
อืม
ที่เขาพบในหอพระไตรปิฎกที่จังหวัดหนองคายอ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะดูกันดีๆนะ
ค่ะ อืม
อย่ากระพริบตานะครับนี่นะฮะภายในวัดพระธาตุบางพวนอยู่ที่ตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายนะครับที่หอพระไตรปิฎกบุญญจินดา หลังจากฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็หลังคารั่วด้วยนะฮะ ปรากฏว่าพอฝนหยุดแล้วมาดูร่องรอยของ หลังคาที่รั่วนะครับฝนที่ตกลงมาเป็นคราบอยู่เนี่ยดูสิน้องนิ้น
ค่ะ
ดูเป็นรอยแบบ
เออ
เออเด็กวัดจะมาถูพื้นหรือเปล่าหรือว่าใครมาลากอะไรแถวนี้ มันก็ไม่น่าจะใช่นะฮะ
ค่ะ
ทางเจ้าวาดวัดพระธาตุบางพวนนะครับ ก็พาสื่อมวลชนพาชาวบ้านมาดูรอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนพื้นในหอพระไตรปิฎกเป็นรอยกว้างประมาณสิบเซนติเมตรแล้วก็ยาวคดเคี้ยวไปมารอบห้องประดิษฐานพระพุทธรูปเลยนะฮะ นี่นะฮะ ชัดด้วยนะครับเออเหมือนกับรอยที่เคยเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่หนองคายในจุดอื่นๆหนองคายนี่เขาก็มีงานใหญ่ด้วย
อืม ค่ะ
บั้งไฟพญานาคแต่ละปีเนี่ยนะฮะ ทางเจ้าวาดวัดบอกว่าช่วง คืนที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดฝนตกหนักหลังคาหอพระไตรปิฎกรั่วน้ำฝนไหลลงมาพอฝนซา สามเณรเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็รีบวิ่งมาเลย นะฮะวิ่งมาบอกว่าเจอรอยพญานาค ก็เลยพากันมาดู
อืม
เชื่อว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์พญานาคที่เกิดขึ้นให้เห็นเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของ พระพุทธศาสนาด้วยเพราะว่า ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งฝันเห็นพญานาคสองตัว ในบริเวณวัดนะฮะแล้ววัดกำลังมีการบูรณะ เจดีย์ที่เป็นสระน้ำโบราณสำคัญในวัดด้วยจะเอาไว้เก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการ
อืม
จะทำเจดีย์สระน้ำในวัด
ค่ะ
พญานาคเลยมาปรากฏรอยให้เห็นเลย
อืม
นี่
ก็ชาวบ้านก็ไปกันเต็มเลยนะคะก็ไปถ่ายรูปกันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ใกล้วันที่วันสำคัญแล้วด้วย
คือวัดเนี่ยไม่รู้ว่าเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าพื้นที่หนองคายเนี่ยเขามีบ่อยบ้านชาวบ้านหลังโน้นชาวบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีเยอะ
ค่ะ เออใช่ค่ะ อืม ค่ะ
รอยตามรถยนต์เนี่ยเยอะอืม
อ่านะคะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะมีเหตุการณ์ในลิเบียรวมทั้งที่ฉนวนกาซาให้ได้ติดตามกันต่อค่ะ